เอ๊ะ นี่น้ำอะไรเนี่ย มิเตอร์น้ำรั่วนี่นา พบปัญหาท่อแตกท่อรั่ว แจ้งได้ที่ไหนนา อ๋อ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาใกล้บ้านเราไง งั้นโทรเลยดีกว่า
มิสเตอร์ประปามาแล้วครับ
หลังรับแจ้งเหตุ การประปาส่วนภูมิภาคก็จะส่งมิสเตอร์ประปามาซ่อมและแก้ไขปัญหาให้ทันใจ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผู้แจ้งเหตุนะครับดำเนินการแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การประปาส่วนภูมิภาคขอขอบคุณสำหรับการแจ้งท่อแตกท่อรั่วและเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาทรัพยากรน้ำนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาทรัพยากรน้ำกันนะครับ หากพบท่อแตกท่อรั่วแจ้งได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชรหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารการประปาส่วนภูมิภาค อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage การประปาส่วนภูมิภาคสาขากำแพงเพชรกันเยอะๆนะครับ